สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่2ของหมวกใบนี้นะคะ คลิปแรกพี่เมย์ลงไปแล้วเป็นการถักขอบ C0216 นะคะ EP1 ถักขอบ เราเริ่ม tubular cast on นะคะ 1x1 ถักสูงขึ้นมา 10 เส้น เพื่อให้มันพับเบิ้ลขึ้นมาแบบนี้ แล้วในคลิปที่2เราจะถักตามผังลาย ผังลายคุณตามไปที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เวลาเราถัก 1 ชุดลายนะ 1 ช่วงมันจะใช้ 12 ห่วง 1 ลายมันจะสูง 23 นะคะ 23 แถว เพราะฉะนั้นจำนวนของห่วงของคุณจะต้องหารด้วย 12 ลงตัว สีน้ำตาลตัวนี้พี่เมย์แทนด้วยสีเทานะคะ นี่เป็นสีขาว เวลาเราอ่านผังลายมันจะอ่านจากขวาไปซ้ายอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นการถักบนวงกลม เพราะฉะนั้นแถวที่1มันจะเป็นสีเทา 6 ขาว 1นะคะ แล้วก็เทา 1 ขาว 1 เทา 3 แล้วก็ต่อด้วยชุดนี้ เทา 3 เสร็จแล้วก็เป็น 2 4 6 ต่อมานี่เลยนะคะ ชุดที่2 ถักตามผังลายนี้นะคะ เราต้องเปลี่ยนไม้นิดนะคะ เป็นขนาด 4 มิลนะ ก่อนที่จะถัก อย่าลืมเปลี่ยนนะคะ ตอนที่ถักขอบใช้ 3 มิล ถ้าของคุณเป็นแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ ตอนนี้ใช้ไม้นิด 4 มิลถักได้เลย marker จะอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะ ห่วงมันจะขยายเมย์จะถักให้ดูชุดลายแรกนะคะ เราก็จะเริ่มโดยการที่ถักด้วยสีเทานะคะ สีเทา 6 ถักลายนิดนะคะ ของเราเป็นไม้นิดแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ ให้เราเปลี่ยนข้างเดียวก่อนนะ เปลี่ยนไอ้ข้างขวานี่ก่อน ข้างซ้ายยังเป็นเบอร์เล็กนะคะ จนเราถักวนวงกลมเราถึงจะเปลี่ยนไม้นี้เป็นไม้4มิล เพราะถ้าเราเปลี่ยน4มิลทั้งคู่อะตรงนี้มันขยายไม่ได้เพราะว่าห่วงมันเล็ก ตรงนี้นะ สีเทา6นะคะ ต่อไปสีขาว เราก็เอาสีขาววางข้างหลัง ขาว1นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเทา เทา1สีขาว1ดูตามผังลายได้เลย เทา3อันนี้คือ1ลายนี่ค่ะ1ช่วงลาย ทีนี้ถ้าขึ้นชุดลายชุดที่2ถ้าตรงช่วงนี้มันยาว เราอย่าลืมโยงสีขาวไปนะคะ พี่เมย์จะโยงสีขาวมา ขาว1เทา ขาว ต่อไปก็เทา3พอถักวนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นเราเปลี่ยนไม้นิดอันนี้นะคะเป็น4มิล ตอนนี้ของเราจะเป็น4มิลทั้งคู่นะคะ แล้วเราก็มาดูแถวที่2แถวที่2มันจะเริ่มด้วยสีขาว ทีนี้ถ้ามันไกลอ่ะเราต้องโยงนะคะ เริ่มด้วยสีขาว ขาว1เทา1ขาว5นะคะ ขาว5พี่เมย์จะถัก3 1 2 3แล้วโยง โยง โยงด้านหลังเนี่ยค่ะ เอาสีเทาขึ้นมา แล้วก็ถักอีก2นี่ ข้างหลังมันจะได้ไม่ห่างเกินไป เทา1ขาว3ถ้าประมาณ3อย่างเงี้ยไม่ต้องโยง ถ้ามันขึ้น4อะค่ะต้องโยง4มันมีนี่ด้วยนะ6ด้วยนะ มี9ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันต้องโยงนะคะ จบด้วยเทา อันนี้คือลายชุดที่2แล้วเราก็ขึ้นแถวต่อไป แถวต่อไปมันก็จะขึ้นด้วยสี ชุดต่อไปนะคะ ขาว เทา ขาว4ขาว5มันต้องโยง ทีนี้เวลาเราโยงไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ถ้ามันจะโยงกลับเห็นไหม ไหมข้างหลังมันจะพันกันอยู่แล้ว พี่เมย์ก็โยงอย่างนี้เลย ปัดไอ้ตัวที่พันเนี่ยค่ะขึ้นมา นี้ แล้วเราก็ถักต่อเทา ขาว3แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปมันจะเริ่มถักด้วยสีขาว ขาวต่อด้วยเทา ขาว เทา ขาว เทา สลับกันนะคะ ขาวเทา 2 4 6 8 10 จบด้วยสีขาวกับสีเทา แถวนี้จะเป็นขาวเทาขาวเทาสลับกัน โยงดีๆนะคะแถวต่อไปนะคะ จะเป็นสีขาว ขาว5 ถ้ามันเกิน4เราต้องโยงนะ 3 โยงค่ะ 4 5 สีเทา สีขาว สีเทา ต่อไปขาว3จบด้วยสีเทา 1ชุดลาย ถักซ้ำเหมือนเดิม แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปมันจะเริ่มด้วยสีขาว ขาว1แล้วก็เป็นเทานะคะ เราก็โยง โยงค่ะ ทั้งหมด9นะคะ 4 5 6 7โยงอีกรอบหนึ่ง8แล้วก็9ขาว1เทา1แบบนี้ถ้าอย่างช่วงเนี้ยที่เราถัก มันเกิน4เราโยงด้านหลังเพื่อไม่ให้ตรงช่วงที่เราโยงมันห่างกันเกินไป ไปนะคะเริ่มด้วยสีขาว5เราก็ถักขาว3แล้วเราโยงไหม4แล้วก็5แล้วไหมตรงนี้นะเราคลี่แบบนี้ได้ นี่ค่ะที่เราโยงไว้เนี่ยเราคลี่ออกมา แล้วถ้ามันโยงอยู่แล้วแบบนี้นะคะ ถักต่อได้เลย ไปเป็น เทา1ขาว1เทา1ขาว4เราก็ถัก2แล้วโยง โยงสีเทาขึ้นมา3แล้วก็4นี่ค่ะจะเริ่มเห็นลายแล้ว แถวต่อไปนะคะมันจะขึ้นด้วยสีขาว สีเทา สีขาว ต่อไปเป็นสีเทา ทีนี้ถ้าสีเทามันยาวนะเราต้องโยง โยงขาวขึ้นมา4 2 4 6 8 9ทั้งหมด9นะคะโยง3ครั้ง แล้วมันก็จะเริ่มใหม่ ลายชุดที่2ก็ขาว เทา ขาว แล้วก็เทา9เทา9ก็โยง โยงไปโยงมาตรงนี้ ถ้ามันเริ่มบิดเยอะเราไล่ไหมนะ ไล่ไหมค่ะ เราต้องโยงข้างหลังนะเพื่อไม่ให้มันห่างเกินไป แถวต่อไปค่ะ เราจะเลื่อน marker แล้วลายมันจะเริ่มด้วยสี ขาว สีเทา ขาว3ถ้า3เนี่ยไม่ต้องโยง เทา ขาว เทา ขาว4ขาว4พี่เมย์จะโยง2นะคะ โยง2เราก็ถัก2แบบนี้ แล้วเราก็โยง สีเทาขึ้นมา ใช้สีขาวถัก แล้วมันก็จะขึ้นชุดที่2ชุดที่2ก็จะขึ้นด้วยขาว เทา ขาว 3เทา1ขาว1เทา1ขาว4เราก็ถัก2แล้วโยง เริ่มเห็นลายแล้วค่ะ แถวต่อไปนะคะ จะถักสลับสี เริ่มจากสีขาว ขาวแล้วก็เทาถักเหมือนแถวที่3ขาว เทา ขาว เทา ถักวนรอบค่ะ แถวต่อไปนะคะ มันจะขึ้นด้วยสีขาว เทา ขาว3เทา1ขาว5ขาว5เราก็จะถักขาว3แล้วโยง2 3โยง4 5จบด้วยสีเทา แบบนี้ ถักตามผังลายมาเรื่อยๆนะคะ ลายมันจะสับหว่างกันเอง ช่วงลายที่เราดูจากผังลายมันจะเป็นลายนี้ แต่พอเราขึ้นชุดที่2มันจะสับหว่าง ถักตามผังลายขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ขึ้นมาชุดลายชุดที่2แล้วนะคะ เราจะถักสูงขึ้นไป พับขอบแบบนี้นะคะ เวลาเราวัดความสูงนะ พับขอบเสร็จแล้ว วัดจากตรงนี้ สูงขึ้นมา ประมาณ6เซนครึ่ง แล้วเราจะลดกลางหมวกค่ะ6เซนครึ่งก็น่าจะเป็นชุดที่3ได้ ถักตามผังลายเลยนะคะ ทีละแถว เราพับขอบตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราวัดความสูง จากตรงนี้ จนถึงข้างบนได้6 นิ้วครึ่งอะค่ะ ประมาณ6 นิ้วครึ่งนะ แล้วพี่เมย์ก็เปลี่ยนเอาเคเบิลเส้นยาวถัก เพราะว่าเราจะใช้เทคนิค Magic Loop ในการที่จะ loop ด้านบนนะคะ แล้วนับห่วง จะแบ่งจำนวนห่วงออกเป็นทั้งหมด6แฉก120 หาร 6 มันก็ได้20นะคะ พี่เมย์ก็นับตั้งแต่จุดแรกเลย20ห่วงใส่ marker 20ห่วงใส่ marker 20ห่วงใส่ marker ทุกๆ20ห่วงใส่ marker พอแบ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็ถักตามลาย แต่แถวนี้เราจะเริ่มลด เวลาเราลด เราจะลดโดยการที่ถัก K2 together 2ห่วงตรงนี้ก่อนถึง marker ลดเฉพาะ จุดนี้ทุกแถว แถวนี้ที่ถักนะคะจะเป็นสีสลับ สีสลับก็จะเป็นขาวหนึ่งเทาหนึ่ง เราก็ถักตามลายมา ขาวแล้วก็เทา ขาว เทา แล้วเราก็รวบ ตามลายนะคะ ใช้สีขาว แล้วก็เลื่อน marker ตัวนี้จะเป็นสีเทา ขาว เทา ขาว เทา ขาว ดูตามลายได้เลยนะคะ นับย้อนเอา ทีนี้เราจะใช้ Magic Loop เวลาเราจะ loop นะคะ มันจะ loop สองข้าง พอหมดห่วงแบบนี้นะ ห่วงอันนี้หมด เราต้องจับงาน แล้วดึงเข้า นี่ค่ะ ดึงด้านนี้เข้า พอดึงเข้ามาแล้วดัน หลังจากดันเสร็จแล้วหมุน พอหมุนอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยไหมสองอันนี้มันต้องพาดข้างบนแล้วเอามือเราจับแล้วดึงด้านบน มันจะลูปสองข้าง ข้างนี้เราจะพาดมา แบบนี้ เทา ขาว เทา ขาวเรายังกดอยู่นะคะเราก็ปล่อย เทา ขาว เทา รวบ แล้วเราก็เลื่อน marker แถวต่อไป ตรงที่ตรงกับเทามันก็จะเป็นสีเทานี่เป็นสีขาวเราก็ถักตามลายมา ลดเฉพาะสองห่วงตัวนี้ ลดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะถักลดกลางหมวกมาเรื่อยๆนะคะจนแต่ละจุดนะมันจะเหลืออยู่4ห่วง ลักษณะของ ตรงกลางหมวกนะที่เราลดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ K2 together มันจะไม่ตรงแบบนี้นะมันจะเยื้องอย่างนี้ K2 together นะคะ เวลาเราลด เราจะลดเฉพาะ2ห่วงก่อนถึง marker อย่างเวลาเราถักมันจะเป็นแบบนี้ marker จะใส่ตรงนี้นะคะเวลาลดมันก็จะลด2ห่วงนี้1ห่วงก็คือที่ลดไปแล้วอีก1ห่วงมารวม K2 together ไปนะคะถ้าเราพอแค่นี้เราก็สามารถรูดได้เลยพี่เมย์จะรูดตอนที่มันเหลืออยู่ประมาณ24เพราะไม่ต้องการให้ข้างบนมันแหลมนะคะ ทีนี้เวลาเราจะรูด เราก็มาดูว่าระหว่างที่เราถักเนี่ยสีไหนที่เราใช้เยอะเราจะใช้สีไหนรูดสีขาวหรือสีเทานะคะพี่เมย์จะเอาสีเทารูดนะ เราก็ตัดไหมสีขาวได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บข้างใน ไหมสีเทาเราก็ตัดนะคะเหลือยาวนิดนึง แล้วเราก็ใช้เข็มปักคอสตีค่ะเก็บ marker ปลดได้เลยนะคะ ตัวหมวกก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราถ่ายออกมาเราจะต้องไม่ถ่ายย้อนทางนี้นะคะเรามาทางนี้ ถ่ายทางนี้นะ ถ่ายทุกห่วงใส่ไปในเข็ม มันมีทั้งหมด6ช่องนะคะช่องละ4 6 4ก็24ใครต้องการให้เหลือน้อยกว่านี้ก็ถักต่อนะคะถึงฝั่งนี้เราลูป ดึงไม้นิดกลับ ทางนี้นะ ถ่ายคืน ไหมที่เราถักเนี่ยเราถักเส้นเดียวนะคะ แล้วก็สลับสี ถ้าเราถักลดไปเรื่อยๆเนี่ยตรงกลางหมวกมันจะแหลมอะมันจะไม่สวย ก่อนที่เราจะรูดนะ พี่เมย์จะย้อนตรงนี้อีกรอบนึง ไอ้เส้นสีขาวเนี่ยจะเอาเข้าไปข้างในนะคะ ติดป้อมหรือไม่ติดป้อมก็ได้นะคะ ถ้าจะติดป้อมก็ทำปอมๆติด ตอนนี้พี่เมย์ไม่ติดนะคะ นี่นะ มันจะมาเชื่อมต่อ เราก็วนทางนี้อีกรอบนึง วนอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วดึง ดึงรูดได้เลย ลายตรงกลางมันก็จะ ดึงเข้ามาติดกัน เราก็เก็บเศษด้านล่าง นี่นะคะ เราก็แทงลงไป แล้วก็พลิกออกมา อันนี้เป็นด้านกลางของหมวกที่เราถัก ไหมสีขาวกับไหมสีเทาจับมัดติดกันค่ะ มัดเงื่อนตาย ตรงไหนที่มีเศษไหมวนกลับไปเก็บนะคะ นี่ อันนี้ลายตรงกลาง ให้มันเหลือจำนวนห่วงประมาณ 24 ห่วงอะค่ะ เวลารูดแล้วมันจะไม่เล็กเกินไป และเวลาเราใส่มันจะไม่แหลม มันออกมามันจะเป็น6แฉก 1 2 3 4 5 6 แล้วตรงนี้ก็เป็น K2 together เป็นเรียงเรียงเข้ามาแบบนี้ เวลาเราใส่เราก็จะพับแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทรงหมวก เดี๋ยวจะขึ้นหุ่นให้ชมนะคะ เวลาเราใส่เราก็จะพับขอบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ความสูงของขอบเนี่ยตามชอบเลยนะ เราจะ พับขึ้นมาเป๊ะหรือว่าพับเกินก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลย งานออกมาก็จะนุ่มๆค่ะ ใส่สบายๆ ไม่ล้างมาก อันนี้ตรงกลาง ลองถักดูนะคะ ผังลาย พี่เมย์ลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ